มีกล่องมีแกงไหมครับ
ไม่มีครับ เลขอะไร
กระเป๋า 289ครับ
รู้ไหม
ไม่รู้อ่ะ
รู้ว่ามีอ่ะ
ไม่รู้ก็ปิดไม่เคยบอก
แต่มีแล้ว
ใช่เหรอ
ได้แต่
โอเค
คุยได้
ก็คุยได้อยู่แล้วก็คุยในนี้ใช่ไหมอ่ะ
ข้างนอกก็ได้
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
แฟนไม่ติด
อย่าหาทำมันไม่ดีอย่าเป็นเด็กดื้อ
จริง อันนี้เรื่องจริง
เอ้ยไม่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 
เรียบร้อยครับ
เอานะครับ
ทำไมไม่ได้เขาไม่ได้ห้ามนั่นหน่อย
เขาไม่ได้ห้ามแต่เราก็ไม่ควรทำ
ก็แฟนบอกให้มีได้
เออเราก็มีดิถ้าเรา
ก็มีไงนี่ไงบีนี่ไงบีน่ารัก
ไม่แต่ไม่อยากมี
เวอร์
ไม่ได้เวอร์
แฟนเพิ่งกลับมาด้วยเนี่ย แต่แฟนเข้าใจ
ไม่ก็ให้เขา ก็เข้าใจไปแต่
หยอกเล่น
เชื่อ
แฟนชื่อพลอ่ะ
ไม่พี่ก็
เชื่อไหมว่าแฟนชื่อพล เชื่อป่ะ
เชื่อดิ
อืมเชื่อดีเอาโจ๊กไก่นะครับ สองอัน
กระเป๋า 233ครับ
คนแบบไหนวะ
กระเป๋า146ได้ไงบีไหม
เลข134
แต่บีแพ้เขานะเมื่อวานแก้มือไหมวันเนี้ย
ไม่แก้ดีกว่า
ได้หรอ แค่มองตาเอง
ผมไม่แก้ดีกว่า
มองตา อย่ามองตาได้ไหมถ้ามีไม่แคร์
ไม่ตาเหลนะมองตาได้ไง
ได้หรอ
ใช่
แต่เหลยังไงก็มอง
เออเหลใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย
น่ารักขนาดนี้
เอ้ยอย่าว่าเหอะ
เอ้ยเขินเขินยี่เขิ
ไม่ได้เขินไม่ได้เขินไม่มีอ่ะ
นเขิน หยอกเล่นเขาไม่มี
ไม่มีอะไร
ไม่มีแฟน
โกหก
เอ้าถ้าไม่เชื่อเธอจะ ให้เขาพูดยังไงงั้นเธอก็ไม่ต้อง นั้นเธอก็เชื่อในแบบที่เธอเชื่อแล้วกัน ถ้ามีเขาจะคุยกับเธอทุกวันหรือไง หรือไม่จริง
เออก็จริงแฮะ
อืม มีนะ แฟนชื่อยลดา
อือฮึ <laughs> ถามว่า
อะไรนะ
ยลดาเขาไม่มีแฟนนะ
ได้เหรอ
ใช่จากที่ถามมายลดาเขาไม่มีแฟน
ธนายุทธก็ไม่มีเหมือนกันคนคุยก็ยังไม่มี
ใช่เหรอรู้จักธนายศด้วยเหรอ
รู้จักสนิทเลย แต่นี้จะบอกให้นะง่ายๆ
อ่ะฮะอ่ะฮะ
ถ้ารู้จักกับยลดาใช่ไหม
อ่ะฮะ
ธนายุทธมันก็นิสัยดี ชื่อเล่นมันชื่อบาสอ่ะ
อ่าฮะ อ๋อชื่อบาสเหรอ
ใช่มันนิสัยดีคือมันอัธยาศัยดีอาจจะแบบว่าต่อหน้ามันอาจจะดูติงตองติงตองแต่ถ้าในลึกๆของมันมันเป็นที่จริงเป็นคนแบบเงียบๆไม่ชอบไปคุยกับใครนะ
อ๋อ
เป็นคนสำคัญจริง
อ๋อ
ๆนะ
ได้ได้ได้เดี๋ยวเอาไปบอกยลดาให้
อือฮึ
ก็เดี๋ยวเอาไปบอกยลดาให้ไงว่าธนายุทธเป็นคนดี
บอกเลยไม่ได้เหรอ
บอกเลยเหรอ
อืม
เออเขาน่าจะหลับไปแล้วหรือเปล่า
ให้โทรปลุกไหม
ไม่เป็นไร
โทรปลุกเลย
ปล่อยให้เขานอนไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
โอเค ก็ได้
เด็กเกลียว
ไม่ได้เลีย
เหลี่ยมใช่ไหม
ไม่
เขาอาจจะเหลี่ยม
ไม่เลีย เลียงกับบีนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ใช่
นะครับ
ลองจับดูไหม
ได้ดิได้ดิ
ให้บีขับมั่งไหมบีอยากจับดูไหม
ไม่เอาอ่ะรถไม่มันหวา ขับแล้วคุณตำรวจชนเลย
สุดสายเหรอ กูลามไปหมดอ่ะอ่า อาชีต้องไม่ได้อ่ะบี
ก็ไม่รู้จะไปทำอะไรแล้วอ่ะ
ใช่ทำลูกกันไหม ทำลูก
ลูกกระสุนเหรอ
ลูกน้อยเนี่ยแหละเบบีอ่ะ
ทำแบบไหนอ่ะทำไม่เป็นคือต้องไปปลูกเหรอ
อะไรนะ
ต้องไปปลูกใช่ไหม
ถ้าสอนจริงอ่ะ
ก็คือต้องหว่านเมล็ดก่อนแล้วก็ปลูกแล้วก็รดน้ำต้นไม้ถูกไหมอ่ะ
ไม่ ไอ้จะทำแบบจะให้พูดจริงอ่ะ
โอ้ยหมีชนเขา
แล้วจะหลบยังไงอ่ะไอ้ห่า
และ
กูถามหน่อยกูจะหลบยังไงอ่ะ
และ จะตาย
แม่งพุ่งมาซะขนาดนั้น
เอ้า หมีไม่พาเขาไปโรงพยาบาลเหรอ
ไม่มีเพื่อนเขาอยู่ ไอ้เหี้ยขับมาอย่างนั้น
เหลือจะเชื่อ เหลือจะเชื่อ
ปลอม
อ่ะฮะ
1,000
เฮ้ยแป๊บนึง
146ครับ ขอ400
พี่บุญเรืองเอาแล้วไหร่ครับ
400ก็ได้ครับ
ไปเอากับมีผมได้ไหม
300ก็ได้
ไปเอากับมีผมได้ไหม
ฮะ มีชื่ออะไรอ่ะ
มีชื่อน้ำผึ้งครับ
ไม่เอาเอากับเราอ่ะน้ำผึ้งไม่ได้ซ่อม
พี่เอาเท่าไหร่อ่ะผมมี1,200
เอามา300
เอากล่องได้ไหม
ไม่เอา146
ขาว่าไง
ครับผม
ปูนเหรอ
ไปกู
อ่า
โดนไปแล้วเฮ้ย
จำไม่ได้อ่ะ จะซื้อเหรอ
เราเอาปืนก่อนไหม
ไอเฮียเปลี่ยนไปอยู่ตู้ใช่ไหมอ่ะ ไอเฮียครับ
ใช้รถโคตรไม่คุ้มเลย
ทำไม
ไม่ได้จกปูนไม่ได้ทำอาหารเลยนะซ่อมไฟอย่างเดียว
เป็นเพราะว่าช่วง นี่แหละเข้ามารอบดึกแล้วมันไม่มี
เขาก็ว่างั้นอะ แต่เขาได้หยิกกับบีไงรถคันเนี้ย เขาสัญญาว่าเขาอยากซื้อรถพรมแดง อยากได้รถพรมแดง
เก็บตังค์ไงเก็บตังค์ดิ ซื้อเป็นของตัวเองเลยอะเหรอ
ใช่ ขั้นต่ำคือ10 ล้าน
10 ล้าน
อืม
อวก
อืม อ้างนู่นอ้างนี่อ้างนั่น ผมไม่รู้ เพราะคนที่เขาอ้างเขาไม่ได้ทำงานไง
ไม่ปูนขายได้1,200อะ
น่าจะได้กาชาน้อยมั้ง ปูนอะ อย่ามองตาได้ไหมถ้าพี่ไม่แคร์
จริง เออ
ขอให้เชื่อ กระเป๋า30
ว่าไงมุงลี่สิริวังโส
แต่ง
มงลี่สลีวังโสชื่ออะไรวะ นี่เอาดอกไม้ให้ดีกว่า
ตู้เนี่ยพี่มี
เราไปปล้นจากบีทีเนี่ยนะ
นี่ไงคุยกับพี่บินเลย
มีอยู่50
มีเงินแดงหายไหม
แล้วบุญเรืองมีไหมอ่ะบุญเรืองมีปะ
เท่าไหร่ครับพี่แล้ว
น่าจะไม่ขาย
ใช่เหรอ
ว่าไงครับ
มีปูนขายไหมครับ
ไม่มีครับ
มีขายเท่าไหร่อ่ะ
ก็ขายเรทปกติอ่ะ 1,100
0.85
เอามากิฟมา เลข68
แป๊บ
ใช่
แล้วเดี๋ยวพี่ให้ตังค์พี่ขอตี
ที่รักเขารู้แล้วเดี๋ยวเขาซื้อกาชา